ขอเชิญทุกท่าน สวดมนต์ทำวัตรเย็นแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบบุญข้าวสากโดยพร้อมเพรียงกัน โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันทะมยังพุทธานุสตินยังกโรมะเส ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ หันทะมยังพุทธาภิกีติงกโรมะเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรนังศิรสาชิเนนทาง พุทโธโยสัพพปานีนังสรณังเขมมุตตมัง ปฐมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏฐายังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเท หันทะมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ หันทะมยังธัมมาภิคีติงกโรมะเส สวากขาตตาทิคุณโยขวเสนะไสโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาริธารี วันทามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏฐายังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเม หันทะมยังสังขานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ หันทะมยังสังฆาภิคีติงกโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาทิยุตโต โยธาพิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเคมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏทายังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเค หันทะมยังสรพันเยนะพุทธมังคลคาทายโยพนามะเสน สัมพุทโธ ทิปะทังเส โท นิสินโน เจวมัต ชิเม โกนดันโย ปุพพาเค จา อาคณายเย จากัสสโป สารีปุตโต จะทักขีเน หารติเยอุปาลิจา ปัจฉิเมปิจาอานันโท พายัพเพ จะขวัมปติ โมคคัลลาโน จะอุตตเร อีสาเนปิจราหุโล อิเมโคมังคะลาพุทธา สัพเพ อิทาปฏิ ทิตัง วันทิตาเต จะอัมเห หิ สักการเร หิจะปูชิตัง เอเตสังอานุภาเวนัง สัพพะโสทีภวันตุโน อิ เจ วะมัจจัน ตานะมัสสนายัง นามัส สมาโน รัตนัตตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุลังอลัตทัง ตัสสานุภาเว นะหตันตรายโย หันทะมยังอุทิศนาทิธานาคาทายโยพนามเสน อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา ขิปปาหังสุลเพเจวาตันหูปาทานเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ทัสสะปุญญานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ การทำวัดสวดมนต์เย็นในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ บุญข้าวสากในวันนี้ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอเจริญพร